นิทานพื้นบ้านเรื่องไชยเชษฐ์ ท้าวอภัยนุราช เจ้าเมืองเวสาลีมีพระธิดาองค์หนึ่งพระนามว่า นางจำปาทอง เพราะเมื่อนางร้องไห้จะมีดอกจำปาทองร่วงลงมา ครั้นนางจำปาทองเจริญวัยขึ้น นางได้นำไข่จระเข้จากสระในสวนมาฟักจนเป็นตัวและเลี้ยงจระเข้ไว้ในวัง ครั้นจระเข้เติบใหญ่ขึ้นก็ดุร้ายตามวิสัยของมันมันเที่ยวไล่กัดชาวเมืองจนชาวเมืองเดือดร้อนไปทั่ว ท้าวอภัยนุราชทรงขัดเคืองจึงขับไล่นางจำปาทองออกจากเมืองเวสาลี นางแมว ซึ่งเป็นแมวที่นางจำปาทองเลี้ยงไว้ได้ติดตามนางไปด้วย นางจำปางทองกับนางแมวเดินซัดเซ่พเนจรอยู่ในป่า ไปพบยักษ์ตนหนึ่งชื่อ นนทยักษ์ ซึ่งกำลังจะไปเฝ้าท้าวสิงหนนางตกใจกลัวจึงวิ่งหนีไปพบพระฤาษี พระฤาษีช่วยนางไว้นางจำปาทองกับนางแมวจึงขออาศัยอยู่รับใช้พระฤาษีในป่านั้น ท้าวสิงหนเป็นยักษ์ครองเมืองสิงหนไม่มีโอรสและธิดา คืนหนึ่งท้าวสิงหนบรรเทาหลับและทรงพระสุบินว่ามียักษ์ตนหนึ่งมาจากป่านำดอกจำปามาถวาย ดอกจำปามีสีเหลืองเหมือนทองคำงามยิ่งนัก ท้าวสิงหนจึงทรงให้โหรทำนายพระสุบิน โหรทำนายว่าท้าวสิงหนจะได้พระธิดา วันนั้นนนทยักษ์เข้าเฝ้าท้าวสิงหนและทูลว่าพบหญิงสาวอาศัยอยู่กับพระฤาษีที่ในป่า ท้าวสิงหนจึงเสด็จไปหาพระฤาษีและขอนางจำปาทองมาเป็นธิดา ประทานนามว่านางสุวินชา ฝ่ายพระไชยเชษฐ์เป็นโอรสเจ้าเมืองเหมัน พระไชยเชษฐ์มีพระสนมอยู่7 คน วันหนึ่งพระองค์เสด็จประพาสป่าและหลงทางเข้าไปในสวนเมืองสิงหน นางสุวินชามาเที่ยวชมสวนพบพระไชยเชษฐ์จึงนำความทูลให้ท้าวสิงหนทราบ ท้าวสิงหนให้พระไชยเชษฐ์เข้าเฝ้า พระไชยเชษฐ์จึงทูลขอรับราชการในเมืองสิงหน ต่อมามีข้าศึกยกทัพมาตีเมืองสิงหน พระไชยเชษฐ์อาสาสู้ศึกจนชนะ ท้าวสิงหนจึงทรงยกนางสุวินชาให้เป็นชายาพระไชยเชษฐ์ พระไชยเชษฐ์จึงพานางสุวินชากลับเมืองเหมัน ฝ่ายนางสนมทั้ง7 คนริษยานางสุวินชาที่พระไชยเชษฐ์รักนางสุวินชามากกว่า ครั้นนางสุวินชาทรงครรภ์จวนจะถึงกำหนดคลอดนางสนมทั้ง7 คนก็ออกอุบายว่ามีช้างเผือกอยู่ในป่า พระไชยเชษฐ์จึงออกไปคล้องช้างเผือก ฝ่ายนางสุวินชาคลอดลูกเป็นกุมารมีศรกับพระขรรค์ติดดัวมาด้วย นางสนมทั้ง7คนนำพระกุมารใส่หีบไปฝังที่ใต้ต้นไทรในป่า เทวดาประจำต้นไม้ช่วยชีวิตพระกุมารไว้ เมื่อพระไชยเชษฐ์เสด็จกลับจากคลองช้างเผือก นางสนมทั้ง7คนทูลว่านางสุวินชาคลอดลูกเป็นท่อนไม้ พระไชยเชษฐ์จึงขับไล่นางสุวินชาออกจากเมือง ขณะที่นางสุวินชาคลอดกุมารนั้น นางแมวแอบเห็นการกระทำของนางสนมทั้ง7คน จึงพานางสุวินชาไปขุดหีบที่ใต้ต้นไทร แล้วพาพระกุมารกลับไปเมืองสิงหน ท้าวสิงหนตั้งชื่อพระกุมารว่าพระนารายณ์ทิเบศร ต่อมาพระไชยเชษฐ์ทรงรู้ความจริงว่านางสุวินชาถูกใส่ร้าย จึงออกติดตามนางสุวินชาไปเมืองสิงหน และได้พบพระนารายณ์ทิเบศรซึ่งกำลังประพาสป่ากับพระพี่เลี้ยง พระไชยเชษฐ์เห็นพระนารายณ์ทิเบศรเป็นเด็กน่ารัก มีหน้าตาคล้ายพระองค์ก็มั่นใจว่าเป็นพระโอรส จึงเข้าไปขออุ้มและเอาขนมนมเนยให้ พระนารายณ์ทิเบศรโกรธว่าเป็นคนแปลกหน้า จึงไม่ให้จับต้องและไม่ยอมเสวยขนม พระนารายณ์ทิเบศรโกรธพระไชยเชษฐ์ที่มาจับต้องตัวและจับหัวของพระพี่เลี้ยงของตนจึงใช้ศรธนูหมายจะฆ่าให้ตาย แต่ธนูที่ยิงออกไปนั้นกลับกลายเป็นดอกไม้กระจายเต็มพื้นดิน จึงทำให้พระไชยเชษฐ์เกิดความประหลาดใจยิ่งนัก เจ้าชายจึงอธิษฐานจิตว่าถ้ากุมารองค์นี้เป็นลูกของตนที่เกิดกับนางสุวินชา ขอให้ธนูที่ยิงออกไปนั้นกลายเป็นอาหาร ทันใดนั้นพระไชยเชษฐ์ก็แผลงศรออกไป และศรธนูที่ยิงออกไปนั้นก็กลายเป็นอาหารมากมายเต็มพื้น จึงทำให้พระไชยเชษฐ์มั่นใจเป็นแน่แท้ว่าเป็นบุตรของตนจริง พระไชยเชษฐ์ทรงไต่ถามพระนารายณ์ทิเบศรเกี่ยวกับมารดา เพราะทรงจำแหวนที่พระนารายณ์ทิเบศรสวมได้ พระนารายณ์ทิเบศรบอกว่านางสุวินชาเป็นแม่และท้าวสิงหนเป็นพ่อ พระไชยเชษฐ์จึงทรงเล่าเรื่องเดิมให้พระนารายณ์ทิเบศรฟัง ทั้งสองจึงทราบว่าเป็นพ่อลูกกัน พระนารายณ์ทิเบศรพาพระไชยเชษฐ์เข้าเฝ้าท้าวสิงหน พระไชยเชษฐ์ขอโทษนางสุวินชา ส่วนพระนารายณ์ทิเบศรลูกชายก็ช่วยทูลนางสุวินชาให้หายโกรธพ่อ นางสุวินชายกโทษให้พระไชยเชษฐ์ นางสุวินชาและพระนารายณ์ทิเบศรสามคนพ่อแม่ลูกจึงอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข